ขณะนี้เราอยู่ที่ตึก 101 นะครับ ตึก 101 กำลังมากับทีมซึ่งวันนี้เป็นวันแรก มากับหลายๆท่าน กำลังพยายามหามุมถ่ายกัน มุมใครมุมมัน นะ มีวิธีการเทคนิคถ่ายรูปหลายแบบ มากันทั้งหมด 12 คนนะครับ ทั้งหมด 12 คน นี่ยืนยัน 101 จริงๆ
เป็นอีกศาสตร์หนึ่งของการคลายกล้ามเนื้อ คือใช้บังตอสับ อันนี้สับหลัง อันนี้สับน่อง
นะให้ดูว่าในไต้หวันมีการรักษาการบำบัดหลายแบบ
อันนี้ชายนั้นหญิง
โอเคนะหน้ามาเซ็นท่าน就好。好，谢谢。เห็นไหม กระตุ้นการไหลเวียน หลับก็ดีขึ้น